ให้เสียงภาษาไทยโดยเผือก ยินดีต้อนรับเข้าสู่การต่อสู้ของสองสัตว์ป่าผู้หิวกระหาย บังตาดูให้ดี มาเปิดตัวนักสู้ทั้งสองฝ่ายกันเลยนะครับ มาดูนักสู้ที่มุมขวา ซึ่งเป็นนักสู้แดนตายจากนรกที่คอยมอบความเจ็บปวดและทรมานให้กับผู้คนด้วยการหักกระดูก เครื่องจักรแห่งความตาย และในมุมซ้ายเรามีเด็กน้อยเห่อหมอยผู้ถือปืน โดนแล้วคอยโดนแล้วลาก่อย จบแล้วนะครับ ถ้าชอบและมีหัวใจมุ้งมิ้ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเก่งมาจากไหน เจอปืนมันก็จอด คืนนี้เรามีแมตช์พิเศษของแชมป์เก่าเด็กเห่อหมอยกับ เด็กน้อยเห่อหมอยกว่าที่มีปืน3กระบอก